เคล็ดลับความรวยของมื้อนี้ เพชรขอเอาธรรมะมาประกอบในการใช้เป็นเคล็ดลับความรวย นั่นก็คือ ถาม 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 ข่มใจ ข่มใจ ข่มใจเด้อค่ะ ข่มใจค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เคล็ดลับความรวยของเพชรกะสิมาเสนอแนะ เรื่องอะไรฮู้บ่คะ มื้อนี้จะเอาธรรมะมาประยุกต์ใช้ในการทำให้เกิดความรวยค่ะ ฮู้บ่คะ มันคืออะไร ถาม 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 ไผเคยเป็นนะคะ ไปย่างห้าง หรือว่าไปไสเห็นหยังสิ่งสวยๆงามๆ กระเป๋าแบรนด์เนม รถคันใหม่ โทรทัศน์ ทีวี โน่นนี่นั่น อยากซื้อค่ะ ข่มใจได้บ่ได้ค่ะ อยากซื้อ มีเงินก็ซื้อ บ่มีเงินก็รูดเด้อค่ะ สมัยก่อนเพชรเป็นจั่งซั้นค่ะ <coughs> ตอนที่เฮ็ดงานอยู่ภูเก็ตค่ะ เป็นไกด์ โอ้ย ธนาคารส่งบัตรเครดิตมาให้จักเท่าใดใบค่ะ ส่งมาอยู่นั่นแหละ บาดที่นี่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม พอเห็นบัตรเครดิตค่ะ ดิฉันก็เลยคิดว่า ดิฉันมีเงินเยอะ ดิฉันสามารถจ่ายได้ ผ่อนได้ โน่นนี่นั่นนะคะ 0% 0% จักแม่นบ่แม่นค่ะ แต่ฮู้ว่า โอ้ย จ่ายเท่าใดก็บ่หมดจักเทื่อค่ะ หนี้บัตรเครดิตค่ะ เพชรเป็นคนแบบนั้นค่ะ เห็นแล้ว ว้า อยากได้ อ้อ อยากได้ อยากได้ รูดโน่นรูดนี่ โอ้ มีความสุข ฮู้สึกว่าเจ้าของมีเงินหลายแฮง ได้รูดบัตรเครดิต รูดปุ๊บเพิ่นก็ภูมิใจ แต่ว่าพอบิลมาตกใจ ฮะ ฉันมารูดอะไร แม้แต่ว่าลดความอ้วนค่ะ เพชรก็ยังเสียเงินไปจักเท่าใดหมื่นค่ะ พอพนักงานสวยๆงามๆ พี่คะ ลดนี่นั่น โปรโมชั่น ว้า มักเด้ล่ะค่ะ โปรโมชั่นค่ะ จัดการเลยค่ะ รูดค่ะ พอเข้าไปลองซะแท้ ฮะ อันนี้นี่เหรอ มันหลอกเอาเงินเฮา ถามว่าเขาหลอกบ่ ก็บ่ฮู้ว่าเขาหลอกหรือบ่หลอกค่ะ <laughs> แต่ว่าได้บอกตัวเองว่า คือโง่แท้ แต่ก็ผ่านมาได้ค่ะ จ่ายหมดเรียบร้อยค่ะ บ่เอาอีกแล้ว บ่เอาอีกแล้ว บ่แม่นเทื่อเดียวนะคะ สองเทื่อค่ะ สองเจ้าค่ะ ในห้างมีบ่คะ ศูนย์ลดความงาม เว้ย บ่แม่น <laughs> ศูนย์ลดน้ำหนัก ความงาม โน่นนี่นั่นค่ะ เพชรก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เพชรอยากบ่มีพุง อยากแบบว่าพุงเรียบจุ๊บ แต่ว่าคุณรู้ไหม คุณไม่เคยแล่นออกกำลังกาย <laughs> คุณจะผอมได้อย่างไร หมดจักเท่าใดหมื่นค่ะ บ่ผอมลงจักกิโลค่ะ โอ้ย แต่ว่าก็ม่วนอยู่ค่ะ ก็ม่วน ได้ความรู้ไปอีกแบบ อย่าเป็นจั่งซั้นเด้อค่ะ อย่าเป็นจั่งซั้น ธรรมะในการใช้ในการ อิหยังเกาะ เคล็ดลับความรวยนั่นก็คือข่มใจค่ะ มีใครได้ยินมั่ง เพชรคิดว่าทุกคนได้ยินว่า พระทุกองค์ พระทุกท่าน คันผู้ใดได้ไปฟัง จะมีคำว่าข่มใจมาอยู่ในธรรมะค่ะ ธรรมะคำนี้ คำว่าข่มใจมีค่ามหาศาลเด้อค่ะ ถึงคุณสิประหยัดจั่งใด <laughs> คุณบ่ข่มใจ บ่มีการข่มใจ คุณก็ไม่รวยได้ เพชรคือกันค่ะ เพชรผ่านมาแล้ว ตอนนี้ฮู้บ่คะ เพชรใช้หยังข่มใจ อยากซื้อนั่น อยากได้โน่น อยากได้นี่ อยากซื้อดอกไม้มาปลูก อยาก โอ้ย สารพัดอยากค่ะ อยากปลูกต้นไม้อยู่บ้าน อยากได้เฮือนโน่นนี่นั่น เพชรใช้คำว่าข่มใจค่ะ แม่ก็สอนนำพร้อม เอามาเฮ็ดหยัง เอาโน่นนี่นั่น อยู่เฮือนน้อยๆ ตูบต่อเหล้าก็มีความสุขแล้ว โน่นนี่นั่น แม่สอนสมัยแต่กี้ เดี๋ยวนี้ก็ยังสอนนะคะ คำคำเดียวที่แม่จะพูด ประหยัดเงินเด้อลูก <laughs> ประหยัดเงินเด้อลูก บ่มีมามันสิลำบาก คำนี้แม่ก็สิสอนเสมอค่ะ การข่มใจของเพชรค่ะ มีวิธีนะคะ ก็คือพอเพชรเห็นเสื้อผ้าใหม่ๆ แม่นบ่คะ โอ้ โตนี้มีแล้ว เพชรจะเอาคำนี้มาใส่ค่ะ โอ้ สิซื้อมาเฮ็ดหยัง พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮาอะ กว่าจะกินแต่ละมื้อก็ยังยากลำบาก เก็บเงินในส่วนนั้นไว้ ฟังคำสอนของแม่ไว้ ข่มใจเหยียบไว้ เหยียบความอยากไว้ พอเฮาเฮ็ดได้แล้ว โอ้ ก็จะมีความสุขค่ะ ก็สิภูมิใจเจ้าของจั่งซี้นะ คำคำนั้น เพชรก็ยังเอามาสอนลูก มีแต่ความอยากค่ะ อยากทุกอย่าง อยากได้โน่น อยากได้นี่ แต่ถ้าคุณไม่มีการข่มใจ คุณก็จะเกิดอะไรขึ้น ว้าย หนี้สินลงมาค่ะ ทุกมื้อนี้เพชรก็สอนสามีคือกันนะ ฉันก็ฮู้ว่าอยากได้ ฮู้จักข่มใจแล้วบ่ เอามามันเป็นขยะโน่นนี่นั่น ขยะยังบ่พอ ไปขนถิ่มก็ยากอยู่นอร์เวย์ค่ะ นั่นแหละค่ะ เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ คำอิหยังก็ คำธรรมะมื้อนี้ ในการช่วยให้เรารวยก็คือ ให้เฮารวยก็คือข่มใจค่ะ คันผู้ใดบ่เชื่อลองเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ คุณอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหม คุณก็จะบอกว่า โอ้ บ่ได้ บ่ได้ กระเป๋าแบรนด์เนมเอามาแล้วมาถือยากโน่นนี่นั่น เดี๋ยวก็ต้องให้หมู่ดูแล ไปกินข้าว ไปเข้าห้องน้ำโน่นนี่นั่น ก็จะคิดหลายปวดสมอง ย้านกระเป๋าแบรนด์เนมพัง ย้านกระเป๋าแบรนด์เนมเสีย แม้แต่ไปเที่ยวฝรั่งเศสนะคะ เพชรได้ยินหลายๆ คนว่า ห้ามถือกระเป๋าแบรนด์เนม เพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะว่าโจรสิมาวิ่งชิงเฮาจั่งซี้นะคะ ก็กลายเป็นว่าทุกข์อีกขนาดหนึ่งแม่นบ่คะ โอ้ เอาง่ายๆก็คือข่มใจค่ะ ข่มใจ บางเทื่อก็ข่มได้ บางเทื่อก็ข่มบ่ได้ค่ะ <laughs> เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ เอาพอประมาณค่ะ เอาพอประมาณ ค่ะ คลิปนี้ขอไว้แค่นี้ค่ะ เพชรหวังว่าทุกคนจะข่มใจเจ้าของได้เด้อค่ะเด้อ เพชรก็คือกันค่ะ ข่มได้บ่ข่มได้ แต่ลองข่มไปทีละนิดแล้วเราจะภูมิใจ นั่นล่ะ ความรวยของเฮา มื้อใดเฮาได้ข่ม รวยทันทีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุข สมหวังทุกอย่างค่ะ รวยไปนำกัน รวยทุกคนทั้งความสุขและเงินทองนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เคล็ดลับความรวยของมื้อนี้ เพชรขอเอาธรรมะมาประกอบในการใช้เป็นเคล็ดลับความรวย นั่นก็คือถาม ถาม ถาม ข่มใจ ข่มใจ ข่มใจเด้อค่ะ ข่มใจค่ะ